จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ก็หลายคนเนี่ยมีความวิตกกังวล แล้วก็ไม่ทราบว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ก็สิ่งสำคัญสิ่งแรกๆเลยนะคะ ก็คือการดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ลดการออกนอกบ้านจะดีที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีธุระสำคัญมากเราสามารถที่จะ work from home ได้ก็อยากให้ทำนะคะ
ในส่วนของการที่จะช่วยลดการติดเชื้อนะคะ ส่วนตัวมองว่าเราควรที่จะหยุดการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวเฉพาะในส่วนที่จำเป็นนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเราก็ยังคงสามารถดำเนินการได้นะคะ แต่ว่าเวลาเราออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ก็พยายามใส่แมส ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ติดเจลล้างมือไปด้วยนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงสัมผัสหรือว่าไปอยู่ รวมในกลุ่มคนเยอะๆนะคะ เพราะตรงนั้นก็อาจจะเราก็ไม่ทราบนะคะ ด้วยปัจจุบันสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอาจจะเราไม่รู้ว่าใครมีเชื้อไม่มีเชื้อ เพราะฉะนั้นค่ะ การป้องกันดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และถ้าไม่จำเป็นก็ควรจะอยู่ในบ้านนะคะ จะดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะสามารถช่วยหยุดเชื้อได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ พี่น้องคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้นะครับโดยการ มีแมสมีเสื้อผ้าที่สามารถที่จะทำให้การระบาย เหงื่ออะไรเนี่ยดีมีรองเท้าที่ถูกต้องนะครับแล้วก็พยายามที่จะ หา ทำเลที่ไม่อยู่ในแออัดนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงเราก็สามารถที่จะหาพื้นที่ในการออกกำลังกายได้นะครับ ช่วงนี้ผมเข้าใจว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับเนื่องจากว่าได้มีการพักผ่อนไปในตัวนะครับถือว่าสถานการณ์โควิดก็สามารถที่จะให้ทุกคนเนี่ยหันมาออกกำลังกายได้นะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเป็นเครื่องเอ่อทำให้พี่น้องเอ่ออยู่อยู่บ้านเฉยๆนะครับเราก็มาสร้างภูมิคุ้มกันสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเอง
ครับหลักๆก็ตามนโยบายของจังหวัดอยู่แล้วก็คือ ดี เอ็ม เอช ที ที ก็คือ distancing นะครับแล้วก็เราเรื่องของการใส่หน้ากากนะครับเรื่องของ hygiene แล้วก็เรื่องของสิ่งที่เราต้องการต้องทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าหน้ากากคือปัจจัยตอนนี้เป็นปัจจัยห้าปัจจัยหกของชีวิตเราไปแล้วเพราะฉะนั้นหลักๆหน้ากากที่มีมาตรฐานดีสองคือล้างมือบ่อยๆนะครับเป็นเจลแล้วก็สามก็คือเราหมั่นดูแลนะครับก่อนอ่าก่อนก่อนจะออกจากบ้านเราก็สะอาดอยู่แล้วแต่ก่อนจะเข้ามาในบ้านตอนนี้เราต้องซักทำความสะอาดซักล้าง เสื้อผ้าให้ดีเรียบร้อยทุกคนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับสำคัญที่สุดนะครับต้องพยายามรักษาสุขภาพนะครับดื่มน้ำอุ่นๆทุกวันนะครับอาบน้ำอุ่นๆทุกวันแล้วก็รับประทานอาหารที่มีที่มีโภชนาการที่ดีมีโปรตีนสูงๆนะครับเพื่อรักษาตับเพื่อรักษาลำไส้ของเรานั่นแปลว่าถ้ามีภูมิคุ้มกันสูงนะครับโอกาสเราติดเชื้อเราก็มีโอกาสนะครับแต่ถ้าเรารักษาตัวเองและมีภูมิคุ้มกันให้ตัวเองก็น่าจะดีที่สุดครับเราก็เชื่อว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่เราจะดูแลรักษาตัวเองแล้วก็ขอให้ทุกคนก็หมั่นดูแลรักษาตัวเองอย่างนี้ด้วยครับขอบคุณครับ